วิวัฒนาการของธนบัตรไทยตั้งแต่แบบ9จนถึงแบบที่ 17 เป็นไงไปดูกัน
แบบก็จะมีแบงค์50 สตางค์1 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท และ 100 บาท แบงค์ของแต่ละบาทด้านหลังจะมีพระราชวังดุสิตตำบล โดยด้านหน้าจะเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ยกเว้นแบงค์50 สตางค์ถัดไปจะเป็นแบบ 10 แต่มีแค่แบบเดียวก็คือแบงค์ร้อยโดยด้านหลังเป็นเรือสุพรรณหงส์สวยงามมหาวิทยาลัย และด้านหน้าก็จะเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9
ถัดไปก็จะเป็นแบบที่ 11 ก็คือจะมีแบงค์5แบงค์10 20,100 และ 500 โดยแบงค์5ภาพด้านหลังก็ไม่รู้ และแบงค์10ด้านหลังจะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือที่เรารู้จักในชื่อวัดพระแก้วถัดไปก็จะเป็นแบงค์20ด้านหลังเป็นเรือสุพรรณหงส์สวยงามมหาวิทยาลัย และแบงค์100ด้านหลังจะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ววิทยุถัดมาก็จะเป็นแบงค์500 โดยด้านหลังน่าจะเป็นนครวัดอะไรไม่รู้แหละมั้งโดยภาพด้านหน้าจะเชิญพระบรมสารีริสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถัดไปก็จะเป็นแบบที่ 12 โดยมีแบงค์10 20 และแบงค์ร้อยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหนูได้10จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะกำลังทรงม้าอะไรก็จะเป็นแบงค์20 ด้านหลังเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชาถัดไปเป็นแบงค์ร้อยหรือแบงค์ร้อยช้างแดงอยู่ด้านหลังจะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชาและแบงค์10 20 และแบงค์ร้อยด้านหน้าจะเชิญพระบรมสารีริสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถัดไปก็จะเป็นแบบที่ 13 โดยมีแบงค์50 และ 500 บาท โดยด้านหลังของแบงค์50 บาท จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จจังหวัดพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และแบงค์500 ด้านหลังจะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช